ที่นี่เจริญพัฒนาถาวร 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 วิถีคน วิถีของวิถีชาวบ้าน เป็น พื้นดิน ที่สร้างชีวิต เป็น ที่กิน และที่นอน เป็นที่ความเข้มแข็งก่อเกิดจากภายใน เป็นที่รวมใจ สืบสานตำนานของบางโค ที่นี่เจริญพัฒนาถาวร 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 วิถีคน วิถีของวิถีชาวบ้าน เป็น สายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต เป็น ที่ความคิดล้อมรวมเป็นหนึ่ง เป็นที่นำปรัชญ ของพ่อมานำทางเดิน เป็นชื่อชุมชน ที่นี่เจริญพัฒนาถาวร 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 วิถีคน วิถีคลองวิถีชาวบ้าน สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ ชุมชนเจริญพัฒนาถาวรนะครับ แล้วถ้าที่ท่านได้พบตอนนี้ก็คือวง Superblack Junior นะครับ Superblack Junior นี่ก็เป็น วงในชุมชนนะครับน้องๆในชุมชนนะครับ ร้องเพลงให้ชุมชนนะครับ เรามาฟังตำนาน บทหนึ่งที่เขียนไว้โดย พี่ไม้เมืองลุงนะครับ ผู้ประพันธ์เพลงนี้นะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงตำนานคลองบางโคนะครับ เป็นตำนานที่เล่าขานกันมา เป็นพื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์ เป็นเส้นทางที่ฝูงช้างได้หากิน เป็นพื้นดินที่สร้างวิถีชีวิต เป็นที่กินที่นอนจะหนาวจะร้อนก็ได้พัก เป็นที่ที่คนรู้จักและต้องหลงรักเมื่อมาเยือน เป็นที่ที่ความเข้มแข็งก็เกิดจากภายใน เป็นที่ที่คนรวมใจสืบสานตำนาน ของบางโพ เป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต เป็นที่ที่ความคิดล้อมรวมเป็นหนึ่ง เป็นที่ที่นำปรัชญาของพ่อมานำทางเดิน เป็นชื่อชุมชนเจริญพัฒนาถาวร ของบางโพ เป็นตำนานที่เล่าขานกันมา เป็นพื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์ เป็นเส้นทางที่ฝูงช้างได้หากิน เป็นพื้นดินที่สร้างวิถีชีวิต เป็นที่กินที่นอนจะหนาวจะร้อนก็ได้พัก เป็นที่ที่คนรู้จักและต้องหลงรักเมื่อมาเยือน เป็นที่ที่ความเข้มแข็งก็เกิดจากภายใน เป็นที่ที่คนรวมใจสืบสานตำนาน ของบางโพ เป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต เป็นที่ความคิดล้อมรวมเป็นหนึ่ง เป็นที่นำปรัชญาของพ่อมานำทางเดิน เป็นชื่อชุมชนเจริญพัฒนาถาวร ของบางโพ เป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต เป็นที่ที่ความคิดล้อมรวมเป็นหนึ่ง เป็นที่นำปรัชญาของพ่อมานำทางเดิน เป็นชื่อชุมชนเจริญพัฒนาถาวร ของบางโพ ครับก็อยู่กันในบรรยากาศริมคลองนะครับสำหรับวันนี้นะครับงาน ย่านสร้างสรรค์ ชายคลองบางโคนะครับผม ในส่วนของ Superblack ก็มาร่วมงานครั้งนี้ครั้งที่ห้าแล้วนะครับก็ ตั้งแต่ ได้บันทึกไว้นะครับครั้งแรกก็งาน คนรักของบ้านป่า แล้วก็มีส่วนร่วมในงานคืนคลองนะครับแล้วก็ งาน เดินวิ่งเดินชิวริมคลองบางโค โครงการหน้าบ้านหน้ามองสองฝั่งคลองสดใสนะครับ แล้วก็บางโคฟิชชิ่งนะครับหลายๆโครงการที่ชุมชนจัดขึ้นเราก็มาร่วมนะครับ ที่คลองบางโคแห่งนี้และที่ชุมชนแห่งนี้นะครับมีสะพาน ข้ามคลองไม่ใช่ข้ามคลองครับชื่อสะพานสีรุ้งนะครับ ลองฟังกันดูนะครับ เจ็ดสี ม่วงขาว น้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง รวมเป็น สีรุ้ง งดงามน่ามอง สะพานสีรุ้ง ให้คน เดินข้ามคลอง สีสันของคลอง บางโคบ้านเรา เจ็ดสี ม่วงขา น้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง รวมเป็น สีรุ้ง งดงามน่ามอง สะพานสีรุ้ง ให้คน เดินข้ามคลอง สีสันของคลอง บางโพบ้านเรา สะพานสีรุ้ง มุ่ง สู่ฝัน ร่วมสานฝันด้วยกัน หน้าบ้านหน้ามอง สะพานสีรุ้ง ให้คน เดินข้ามคลอง สีสันของคลอง บางโพบ้านเรา ขอบคุณครับ ก็ มีสะพานข้ามคลองนะครับไว้เดินสัญจรข้ามผ่าน เพื่อไปทำงานเพื่อไปเรียนนะครับสะพานสีรุ้งก็อยู่คู่กับชุมชนเจริญพัฒนาถาวรมาเนิ่นนานนะครับผม มีหนึ่งบทเพลงที่ผมเขียนนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงใจหนูรักชุมชน นะครับ เกิดอยู่ตรงนี้ อยู่ที่นี่ ชุมชนเจริญพัฒนา ถาวร ตั้งแต่เล็ก จนเติบวัย ใจหนูรังชุมชน เจริญพัฒนาถาวร เป็นที่ปลูกฝัง ความเข้มแข็ง จากภายใน สู่ภายนอก ด้วยเอกลักษณ์ ของชุมชน เจริญพัฒนาถาวร เกิดริมคลองอยู่ริมคลอง นี่คือคลองบางโพบ้านเรา มีสะพานสายรุ้งสดใส ใจหนูรังชุมชน เจริญพัฒนาถาวร เกิดอยู่ตรงนี้อยู่ที่นี่ ชุมชนเจริญพัฒนาถาวร ตั้งแต่เล็ก จนเติบไว้ ใจหนูรังชุมชน เจริญพัฒนาถาวร ตั้งแต่เล็ก จนเติบไว้ ใจหนูรังชุมชน เจริญพัฒนาถาวร ครับก็เชิญนะครับมาท่องเที่ยวกันนะฮะ วันงานอาจจะมีไลฟ์สด ยาวๆนะฮะ จาก ช่อง Facebook Live